นะเดี๋ยว
นี่ค่ะทำแผลให้เสร็จแล้วค่ะ อยู่เฉยๆ นี่ค่ะ
เร็ว
พันแผลให้แล้ว เดี๋ยวจะเอายามาทาที่นิ้วมือด้วย นิ้วมือก็ขาด
นิ้ว
นี่ค่ะ
ก็ขาด
วันนี้เราช่วยเหลือกบน้อยบ้านสวนค่ะ โนเอลพูดซิว่าบอกกบยังไง
หนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลย
เดี๋ยวก็หาย พูดสิ
เดี๋ยวก็หาย
อยู่เฉยๆ คุณยายทำแผลให้ พูดสิ นี่ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรโตโตโต
ยายมีตาด้วย
ไม่เจ็บนะลูกหายแล้วพระเจ้าปกป้องอาเมน
ยาย ตา คุณกบไม่ตาย
ตาไม่เป็นไร
ตาคุณกบไม่แตก
ตาคุณกบไม่แตก ใช่ค่ะ พระเจ้าดูแล พระเจ้าปกป้อง ใช่ครับ
ตาเร็วก็ไม่แตกด้วย
ใช่ ตาน้องก็ดี ไหนดูสิ
ตาคุณ
พระเจ้าดูแล
แบบยายก็ไม่แตก
ใช่ ตาเราไม่แตก พระเจ้าปกป้องเรา
ตาคุณแบบนี้ก็ไม่แตก
ทุกคนมีตาดีทุกคนเลยพระเจ้าอยู่ด้วย
เอ้ย ยายไป
นี่ค่ะ โอเค
ยายเล็บไม่เอว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กบค่ะ น้องโนเอลเอาอาหารให้เขากิน
จึ๊ก
เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทำยังไงเนี่ย โอ้ยพระเจ้าช่วยขอให้หาย
มันเน่าแล้ว
อย่าพิการนะลูก
มันเน่า
ใช่ สงสารจังเลย
ยิ่งจะสงสารจังเลย
ดูสิลูก
ที่ดู
โอเค พระเจ้าอยู่ด้วยนะลูก พระเจ้าปกป้องนะ นิ้วขาดน่ะ ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าปกป้องลูก สงสารจังเลย หายเร็วๆนะลูก หายเร็วๆนะคะ ขยับไม่ได้แล้วเนี่ย ขยับได้ไหมลูก โอ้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 แข็งแรง แข็งแรง
ยายไม่ต้องร้องมั้ง
ฟ่อง
ยายกบไม่ต้องร้องมั้ง
ฟ่อง หายลูก หาย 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 หายเร็วๆนะ หายเร็วๆนะลูกนะ พระเจ้าอยู่ด้วย
เดี๋ยว
อาเมน โนเอลจะป้อนอาหาร น้องป้อนอาหารเหรอลูกเหรอ น้องป้อนอาหารเหรอครับ
แล้วยายอันนี้ทำไมมันขาดแล้วอ่ะ
ไหนดูซิ ดูหน้าน้องสิ น้องจะป้อนอาหารน้องคุณกบเหรอครับ
ใช่น้องไม่กินเลย
เอามือลูบซิ บอกคุณกบซิ เอามือลูบหัวแล้ว บอกยังไง บอกยังไง
พระเจ้าช่วยด้วย
พระเจ้าช่วยด้วย พระเจ้าดูแลพี่กบด้วยนะ ดูแลน้องกบด้วยนะ ให้หายเร็วๆนะ
เอ้ย ทำไมมันไม่กินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเราจะช่วยเหลือกบแล้วเนี่ย เขายังไม่ไอ้นี่เลยเนี่ยต้องพาเขาลง ไปลงไปลูกไปลงไป ไปแล้วไปแล้วไป ไปเลยเราก็ ปฐมพยาบาลได้แค่นี้แหละ พระเจ้าทรงดูแลปกป้องไปลูกไปลง นี่บอกที่ลงไปไปกินน้ำนั่นน่ะ ไป ไป ไปเลย เข้าไปเข้าไปในทุ่งนาเนี่ยไป ไป
ไม่เอา
นี่ค่ะก็3 วันเนี่ยอยู่ในกะละมังน่ะตอนนี้ก็ต้องลงแล้ว ลงไปลูกลงไป นี่ค่ะกบน้อยเรา ไปลูกไปพระเจ้าปกป้องนะ พระเยซูรักษาแล้วทีนี้ช่วยเหลือตัวเองโตโตโต เนลบอกน้องให้เข้าไปไป ไปลูกไปเอวไปร้อนร้อนมากเลยไป โอเคขอบคุณค่ะ ทำอะไรล่ะ
นอนไป
ไปลูกเข้าไป
นอนเข้าไปลูก
เข้าไปข้างใน เขาจะได้ดื่มน้ำเอาไปเร็ว
เข้าไปลูกลูกลูก ไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
เอวพูดสิพระเจ้าอวยพรพูดสิ
เข้าไป เลยพระเจ้าอวยพร
ไปเราก็ขึ้นข้างบนแล้วเราร้อน ไปลูกไปเดี๋ยวเขากินน้ำป่ะโอเค bye bye ก่อน เอว bye bye คุณยาย bye bye กล้อง โนเอล bye bye โอเคแค่นี้แหละขอบคุณค่ะ นี่ค่ะกบน้อยนะคะที่เราช่วย เหลือเขาตอนที่เขาถูก เครื่องตัดหญ้าโดนขาเขาขาดแล้วเราก็พามาปฐมพยาบาล แล้วตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาเป็นอิสระก็คือมาอยู่ในทุ่งนา ตอนแรกเราปล่อยตรงทุ่งนาตรงกระท่อมนี่เขากลับมาอยู่ที่เดิมคือที่นี่ค่ะทุ่งนาใหญ่ นี่ค่ะ เมื่อกี้เจอเขาขึ้นมาอยู่บนบกค่ะเราจำได้เพราะเขาไม่มีนิ้วค่ะอีกข้างหนึ่งคือนิ้วเขาขาดแล้วก็หัก ตอนนี้นิ้วคือเขาปกติแล้วค่ะดูสิโอ้ยขอบคุณพระเจ้าดูแลรักษาโนเอลนี่ไงกบที่น้องช่วยเหลือ นี่ค่ะ เขาไม่ตายแล้วลูกเขารอดแล้วนี่ค่ะนั่นมุดไปแล้ว มาดูหน่อยลูกมาดูหน่อยเร็วอ่ะโผล่มาแล้ว มาดูหน่อยค่ะเร็วๆลูกนั่นไปนู่นแล้ว เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาให้คุณแม่จับ ขอดูหน่อยเร็วขาที่เจ็บน่ะหายแล้วหายดีแล้วใช่ไหมมาดูหน่อย มาขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาเร็วคนดี ขึ้นมาคนดีคนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมาดูหน่อยเร็วคนเก่ง มาเร็วดูแลตัวเองด้วยนะมา โนเอลดูสิลูกอุ้ยพี่เขา คุณกบนะลูกดูคุณกบสิ นี่คุณกบรู้เรื่องมาลูกมาคุณแม่ดูหน่อย มาดูขาหน่อยเร็ว ขาที่ขาดนะหายแล้วใช่ไหม มาเร็วมาดูหน่อยเร็วขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยมาดูหน่อยลูกมาขอดูหน่อยค่ะนั่นไปแล้วหนีไปอีกแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ตอนแรกเราเห็นเขา ว่าจะถ่ายวิดีโอถ่ายไม่ทัน คือตัวนี้แหละค่ะโอ้ยรู้เยอะมากโอ้ยขอบคุณพระเจ้า หายแล้วปกติแล้วลูกขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขอดูขาหน่อย ขอดูแผลหน่อยเร็วคนดี ขอดูขาหน่อยขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาข้างบนเนี่ย ขึ้นมาบนบกเนี่ยมาขอดูขาหน่อยเร็วโอ้ยเก่งจังเลยหายแล้วค่ะ หายแล้วไหนดูชี้นิ้วอ่ะนิ้วที่หายที่ขาดน่ะ แล้วน่องที่หักน่ะ นั่นน่ะนิ้วที่หักน่ะ ก็อยู่ในน้ำแต่เนี่ยข้างนี้เขามีนิ้วเห็นไหมคะ แต่ข้างนู้นเขาจะไม่มีนิ้วอาจจะมองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่เรารู้ว่าคือเขา สุดยอดเห็นไหมเขาจำเสียงได้ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นั่นนะคะขาที่หักอะค่ะ ไหนขึ้นมาดูสิ นั่นนะคะขาที่หักเห็นไหมมันงอออกมา แล้วนิ้วก็หาย ขึ้นมาลูกขึ้นมามาให้ไม่น้องโนเอลดูเร็วถ่ายวิดีโอให้น้องโนเอลดูเร็วคนเก่ง ขึ้นมาลูก ขึ้นมาข้างบน เนี่ยค่ะเขาหักเห็นไหมคะ เนี่ยกระดูกเขาประสานกันแล้วเห็นไหมคะ โอ้ย โตโตโตออกลูกออกหลานเต็มทุ่งนานี่แหละ เต็มบ้านสวนทรงรักนี่แหละโอ้โหขอบคุณพระเจ้าค่ะนี่ค่ะ เราช่วยเหลือเขา ดูโอ้ยขอบคุณพระเจ้าค่ะ น่ารักที่สุดเลย หายแล้วไหนดูสิลูกมาอย่าเพิ่งหนีสิ ขึ้นมาไม่ต้องกลัวสิเรารู้จักกัน ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมาดูหน่อยว่ามันหายดีหรือยัง มาขึ้นมาดูหน่อยเร็วคนเก่งมามามา มาจับจับได้แล้วจับได้แล้วมามามา นี่ค่ะเขาจริงๆด้วย นู่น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 ไปแล้ว ไปแล้วขาเขาหายแล้วจริงๆด้วย มาดูหน่อยลูกมาเร็วคุณแม่ดูหน่อย มามาดูหน่อยค่ะ ขอจับได้แล้วมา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  มาดูนี่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะไหน โอ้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  นี่ค่ะนิ้วที่ขาด ขาที่หักนี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ค่ะหายดีแล้ว เห็นไหมคะนี่นี่โอ้เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะกุดหมดเลย นี่ค่ะโอ้เดี๋ยวก่อนนะนี่ เห็นไหมคะอุ้ยขอบคุณพระเจ้าเราพาไปรักษา ตอนนี้หายแล้วเขากำลังงอกใหม่แล้วค่ะนิ้ว โอ้ยโอ้ยมือข้างหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ยดูสิคะสวยมากเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งกระโดด อย่ากระโดดช่วยเหลืออยู่เนี่ย เห็นไหมคะนี่ จะให้ชมไหนๆก็จับแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ มันไม่ถนัด อยู่ไหนล่ะขานี่ เห็นไหมคะขาเขาเนี่ยกุด นี่ค่ะ พอดีเราซูมไงคะแล้วทีนี้มัน เห็นไหมคะนี่ค่ะขาเขากุดหมดเลย นี่กำลังจะงอกมาใหม่ แล้วน้องที่หักเนี่ยค่ะที่กับน้องโนเอลช่วยกันเนี่ยค่ะ อันนี้เต็มนิ้วเต็มนี่ค่ะ นี่ค่ะแผลปกติแล้วโอ้ย ขอบคุณพระเจ้าค่ะว้าว ดู นิ้วกำลังจะออกใหม่อีกแล้วลูกอุ้ยเก่งจังเลย โอเคนี่ค่ะน้อง ไหนหน้าโอ้ยมองไม่เห็น โอเค เดี๋ยวก่อนนะอย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะเดี๋ยวจับใส่ นี่ค่ะตัวเขาเต็มๆนี่ค่ะสวยมาก อ้วนมากค่ะโอ้ยกบน้อยของคุณแม่ เก่งมากเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ย หายแล้วลูกมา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 พาไปลงพาไปลงเอง ไปแล้วนูนกระดึบลงไปแล้ว เอ้ยโนเอล กบที่เราช่วยเหลือลูกเขาโตแล้วเขาหายแล้ว โอ้ยดีใจจังเลย เดินให้อาหารปลาเดินไปเดินมาเจอ วันนี้ค่ะ15/11/66นะคะ เก่งจังเลยลูกดูแลตัวเองนะ แล้วเดี๋ยวหน้าฝนน้ำไม่มีแล้วหาที่อยู่ด้วยนะ โอ้ยต้องพาไปอยู่หาที่อยู่ เพราะถ้าเกิดรถไถมาไถก็โดนเดี๋ยวก็ขาดขาขาดอีก เนี่ยค่ะโอ้โหสุดยอดน่ารักมาก เขามีคู่ค่ะเขามีอยู่ตัวหนึ่งที่นี่น่าจะเป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียค่ะ โอ้ยตื่นเต้นขอบคุณค่ะ นี่ค่ะแปลงข้าวของเราเนี่ย ทุ่งนาเราโอ้โหหนูมา อยู่ที่เดิมจนได้เราก็หา โอ้ขอบคุณพระเจ้าค่ะชื่นชมยินดีทุกวัน บ้านสวนทรงรักนี่มีอะไรที่ ต้องให้เราได้ตื่นเต้นทุกเวลา <coughs> ขอโทษค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ พระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ